สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นสปังกี้ ด้วยเวอร์ชั่นใหม่นะครับเวอร์ชั่นหนึ่งเก้าเก้าหกกันนะครับเนาะ
สวัสดีครับ
ช่อง ช่องเบลลี่ไทยกันนะครับเบลลี่ไทยเนาะ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บ เออ ในหนึ่งเก้าเก้าหก มือหนูเก้าเก้าหกอยู่ในพี่อ๋อ นี่ครับผม
วันนี้มันเขียนเทศ
อันนี้โฆษณาเลยนะผมไม่เอาครับผมไม่เอาครับผมจะเอาสปังกี้
กำลังจะเข้าแล้ว
รอมาโหลดเสร็จ
ปฏิเสธค่ะ
แล้วมึงก็ถุยน้ำลายใส่กูไม่ขอโทษ
ขอโทษ
เอาใหม่ครับทุกคน อีเหี้ยนี่มันมัวแต่กวนกูกวนตีนกู กูต้องเริ่มใหม่ เนี่ยต้องเริ่มไปเลย รีวิวนะไม่ใช่ รอโหลดเสร็จแป๊บ รอให้โหลดก่อนครับ มึงเมื่อไหร่จะโหลดเสร็จวะอีเหี้ยดิ โหลดเสร็จยังโหลดเสร็จยัง ไม่เอาโฆษณา เอาเครื่องเริ่มแปลกๆแล้วครับทุกคน เครื่องเริ่มแปลกๆแล้วกู เดี๋ยวก่อน ทุกคนข้ามไปได้นะ มึง ไม่ต้องดูหรอกข้ามไปเลย ข้ามไปเลยทุกคน ไม่ต้องดูหรอกมึงจะดูทำไมเนี่ยมาเสียเวลาเดี๋ยวคนก็ไม่กดไลค์เดี๋ยวคนก็ไม่กดติดตาม ผมเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวคนก็ไม่กดไลค์เดี๋ยวคนก็ไม่กดติดตาม คนดูเท่าไหนต้องกดติดตามเท่านั้น ไปไปกันเลย
โอ้โหเครื่องนี้อาจจะแปลกแล้วมั้งนะ เมื่อกี้กูรีวิวถึงไหนนะ
ผมยังโหลดอยู่เลย
กูกูรีวิวถึงบูธใช่ไหม
น่าจะบุญแหละ ดูสิครับผู้ เร็วๆสิครับคาฟู เออ เดี๋ยวที่รีวิวแล้ว โอ้โหบ้าไปแบบฟรีเลยครับ ฟรีสปังกี้เกม ต้องมาเสียเวลากับโฆษณาเนี่ยครับ อย่ามาบอกผมว่าผม ผมหาเรื่องคุณ อืม
กูรีวิวถึงบูธนะ น้องรีวิวถึงบูธไง ก็เลยเริ่ม
อย่าเสียงดังดิเดี๋ยวมันเข้าคลิปวิดีโอถ่ายอยู่ โอ้ อือหือ มันเท่อะ มาตัวต่อไป อีกแล้วอ่ะรำคาญอ่ะ อย่าเสียงดังดิว่าอีเหี้ย ต้องลบออกแล้ว หน้าโคตรบูด อืม
รีวิวถึงดอปโป้ใช่ไหมโอเค
โอ้โห เสียงนี้เพราะดีครับ
โอ้ไม่กล้ารีวิว
โอเค ต่อไปตัวทีวี
เออ เองว่า
ต่อไปนี้นะครับ วิน่าน่ากลัวอย่างเลย โอ้ อย่างเท่คร
ต่อัไป
บ มาตัวนี้ ตัวอะไรเนี่ย หมี ตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนทำไมตัวนี้ยิ้มอ่ะผมกำลังจะใส่ เฮ้ยมันยิ้มได้ไงอ่ะ ยิ้มกันทุกคนเลย
ต้องใช้ว่า
ไปใส่
จี วี เจ
หุยหุย โอ้ อย่างเท่ฮาแบ็ค ไม่เอาไม่เอา ตัวแรกตัวแรก โอ้
หุย What the heck มันใส่ลังได้
โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย หุยหุยหุยโอเค ready หูอันนี้ตายแน่นอนครับผม โอ้โห ต่อไปคอเกอร์นะครับ โอ้โหอย่างเท่อะ มาต่อไปนี้ เวอร์ชันใหม่ โอ้ดูเวอร์ชันนี้ครับผม หลอนว่าหลอนล่ะ อย่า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  โคตรหลอนเลยทุกคน คุย ต่อไปบูทนะ อือหือต่อไปตัวนี้ โคโกเดอร์กอเดอร์ โอ้โห หน้าตัวก็น่ากลัวขนาดนี้ไม่เอา สกาย อย่างหลอนนะทุกคน มีเจ้าสัน อือหือ ปากโคตรหลอน มา โคตรหลอนเลยต่อไปต้นไม้ โอ้โห โคตรหลอนนะจะขนลุก โอ้โหต่อไปท่อนหนึ่ง โห อย่างสุดคำไปเลย อ่ะ เฮ้ย โคตรหลอน เท่านี้ล่ะ โอ้ไอสัตว์ โทพิงกี้ อันนี้ไม่ได้ครับโอ้โหขนลุกอะ พิงกี้โคตรขนลุกว่ะทุกคน ต่อไปเจวินเนาะ โอ้โห ปกติมันไม่ได้เป็นปีศาจไม่ใช่เหรอครับทุกคนดูดิ โอ้โหอย่างเท่ครับ
ต่อไปนี่ไม่ใช่รีวิวเลยนะ
แบ็ค
นี่เป็นดีเจ
แบ็ค ว้าว ต่อไปตัวนี้ครับ โอ้โห ต่อไปเป็นหมีตัวนี้ เดี๋ยว ต่อไปผมจะดีเจตั้งแต่ ตั้งแต่โลกธรรมดาและโลกน่ากลัว นะครับ ไปกันเลย ตอนนี้มาอยู่กันที่นี่ครับ จะมาดีเจกันอีกครั้ง ดีเจกันอีกครั้งหนึ่ง มา โอเค อืม โอ้โห อืมเท่ ผมยังไม่ได้ใส่เลยอะมีอะ โอเค ตัวอื่นไหม เหมือนว่าตัวนี้จะใส่ไม่ได้ ทำไมตัวนี้มันใส่ไม่ได้ทุกคนเห็นความลับนี่ไหม เฮ้ยความลับ ความลับนี้ก็สวยนะ อุ้ยมัน ไปใส่ทอนเนอร์ ทำไมตัวนี้มันใส่ไม่ได้อ่ะ เนี่ยตัวนี้มันใส่ไม่ได้ มาเอาใหม่ โอเค ป๊อบป๊อบ โอ้โห มันมันยิ้มมาเพราะผมชี้แหละ โอ้โห ก็แสดงว่า ผมจะไปอย่างรวดเร็ว
เสียงบ้า
ดีเจ ไป โอเค
สปาร์กี้พี
ไป มันเหลือเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค
เจเล่น
ใครที่ชอบ ฝากกดไลค์กดติดตาม หรือว่ากด subscribe ให้ผมด้วย คลิปใหม่ๆ ผมจะได้มาอีก ตัวนี้ไม่ได้ลองเลย เออลองแล้ว อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยเพราะช่องผมยังสามสิบเอ็ดคนอยู่เลยนะ กดไลค์ด้วยอีเหี้ยนี่มามองทำไม อ่ะ ผมจะไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย